สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ขอนแก่น เป็นไปตามความหมายแล้วค่ะว่า ตอนนี้ เราหิวข้าวมากเลย ได้เวลากินข้าว เราอยู่ที่ สุกี้ สุกี้ไม้ มันคือของโปรดของเรานั่นเองค่ะทุกคน ตอนนี้คิวเยอะมาก ไม้ละ10 บาท ตอนนี้อยู่ที่ต้นตาลนะคะกะว่าจะซื้อสุกี้กลับไปกินห้อง เสร็จแล้วจะไปซื้อนี่เลยค่ะ ชา กลับไปกินห้องพักนะคะก็จะขับรถ ไปต่ออยู่ที่โกสุมค่ะ แต่ว่าห้องพักมิวมันอยู่ไกล ห้องพักมิวมันอยู่นอกหมู่การเดินทางกันนี่ยังคันเจ้าของอยู่ผู้เดียวก็สิ อันตรายแน่มิวก็เลยตัดสินใจ ซื้อแนวกินเข้าไปซะก่อน เผื่อเจ้าของบ่อยากออกมาอย่างประมาณนี้ไหมคะ เผื่อตัวเองไม่อยากออกมาข้างนอกนะคะ ก็เลยว่าจะซื้อ ได้แล้วค่ะทุกคน นี่เลย ต่อไปเราจะไป ซื้อ น้ำชาของโปรดรัชดานะคะ
เก็บไว้
เอาชามะนาวเชอรี่มุกป๊อกค่ะ ค่ะ
เป็นเงินสดหรือสแกน
เอาหวานน้อยนะคะ
ได้ค่ะ
ทุกครั้งที่สแกนเนาะ <laughs> มากินจนน้องเขาจำได้แล้วค่ะทุกคน อุ้ยทำไมอยู่ๆตาหมิวมันถึงเป็นแบบเนี้ย
ลูกค้าคิวที่214นะคะ
เรามาเล่ากันต่อค่ะทุกคน หลังจากที่ เสร็จสรรพภารกิจไปส่งอบแอบนะคะ เป้าหมายวันนี้เป้าหมายหลังจากที่ไปส่งน้องกลับมานะคะ ก็ ค่อยๆขับรถมา แล้วก็ตอนนี้ถึงขอนแก่น เราจะมุ่งหน้าไปที่บ้านพักที่โกสุม นะคะ มุ่งหน้าไปโกสุม แล้วก็ซื้อแนวกินไปกินทั้งห้อง <laughs> ไปกินในห้องค่ะ เพราะว่าอยู่ผู้เดียวบ่มีหมู่ออกมาอย่างประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ มื้อว่างๆนะคะก็สิไปถ่ายคลิปถ่ายหยังนำพ่อกรรชัยแล้วก็น้องปอมแปมค่ะ แล้วก็ มีแพลนนะคะ มีแพลนสิไปถ่ายคลิปโน่นนั่นนี่นะคะ ตามสเต็ปอาจสิโทรหาหมู่หาพวกอยู่โดมนะคะทำคอนเทนต์โน่นนั่นนี่นะคะ ช่วงนี้ก็อยู่ผู้เดียวไปก่อน ที่จริงว่าจะกลับบ้าน แต่ว่า กลับบึงกาฬมันก็บ่ค่อยได้อยู่นำหมู่แหมค่ะบ่ค่อยอยู่นำหมู่แล้วก็ มันบ่ค่อยมี คอนเทนต์อิหยังหลายอย่างจั่งซี้นะค่ะ ก็เลยอยู่สารคามดีกว่า มีคลิปมีอะไรให้เราถ่าย ได้คุยกับเพื่อนๆนะคะ ได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆนะคะ ขออยู่กับหมู่ดีกว่า ถ้าเกิดกลับบึงกาฬมันบ่ค่อยมีหยังมีแต่นอนกับ แต่ข้อดีที่บึงกาฬก็คือสามารถแบบไลฟ์สดยาวๆได้ เพราะว่าเราบ่แม่นบ้านเช่าเนาะ เป็นเรือนเรา เราก็ใช้เวลาการไลฟ์สดโดนๆยาวๆได้ แต่ว่าข้อเสียก็คือบ่ได้อัดคลิปนั่นล่ะค่ะ อาจจะได้อัดอยู่บึงกาฬอาจจะได้ถ่ายโน่นถ่ายนี่เล็กๆน้อยๆที่มันไม่ได้อยู่ในสังคมหมอลำพวกเราอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้ว
ฝากทิ้งได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อุ๊ย นี่เลยค่ะ อันนี้เป็น ชามะนาวเชอรี่ มุกปังนะคะ แซ่บอะค่ะ ได้เวลาเดินทางอีกแล้วค่ะทุกคน ไปกัน ทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับ โกสุมพิสัยนะคะ ตอนนี้ออกจากตลาดขอนแก่นแล้วเรียบร้อยตลาดต้นตาลแล้วนะคะ กำลังจะเดินทาง มุ่งหน้าสู่โกสุมพิสัย ได้อุปกรณ์แล้วก็ของกินมาพร้อมนะคะ แต่ว่ามิว่าสิแวะไปซื้อน้ำว่าจะแวะไปซื้อน้ำซื้ออะไรไปไว้บนห้องอยู่นะคะ เพราะว่าน้ำกินกับสิเบิร์ด จะพยายามอัปเดตหนูจะพยายามอัปเดตพยายามแบบว่า ลงคลิปบ่อยๆนะคะเผื่อพ่อแม่แม่ FC สิถามหาเพื่อสิคึดฮอด หลายๆคนก็เริ่มแบบอยากรู้ว่าลูกสาวอยู่จังใดน้อมื้อนี้ลูกสาวกินอยู่จังใดอย่างประมาณนี้ค่ะอันนี้ก็ ตอนนี้เรากำลังเดินทางมุ่งหน้าสู่โกสุมพิสัยครับผมแล้วก็จะแวะไปซื้อ น้ำกินนะคะ ของใส่เล็กๆน้อยๆก่อนจะเข้าบ้านค่ะ ตะเน มาถึงห้องแล้วค่ะทุกคน เราก็ ยังได้อยู่ค่ะยังได้อยู่ นี่เลย ให้ตั้งไหนจะสิกินเหลือ ใจง่ายบ่เนาะรัชดาวัน นี่นะคะ แต่ยังไม่กินค่ะเพราะว่า ดีไม่ดีจะกินพรุ่งนี้ด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าอิ่มแล้ว <laughs> เมื่อวานผมจะได้อิ่มน้ำมัน นี่ขวดหนึ่งนะคะแต่ว่ากะมื้ออื่น กะสินำต่อเพราะว่ามันเหมือนเขาซีลเขาอะไรให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ขอแค่เรายังไม่แกะ เรามาถึงห้องแล้วเรียบร้อยเดินทางปลอดภัยอย่าง ปลอดภัยโอ้ยว่าผิดโอ้ยโอ้ยตื่นเต้น <laughs> มาถึงห้องแล้วเรียบร้อยค่ะพ่อพ่อแม่แม่ขานะคะเดินทางปลอดภัยแล้วนะคะก็ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะอย่าลืมนะคะเข้ามาให้กำลังใจหนูอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะหมิว รัชฎาพร ลำเพลินโชว์ Official ช่องนี้ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC น้องอุ๋งอิงหลายๆเด้อค่ะที่เขามา support หนูแล้วก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับหนูพร้อมนะคะ ปีนี้ก็ เว้าเรื่องหมอลำนะคะก็เป็นปีอีกปีที่น่าติดตามนะคะ ว่าศิลปินคนไหนจะได้ตำแหน่งบทบาทอะไร หมอลำผู้ใดสิได้บทหยังแน่ก็ ถ้า ติดตามกันละกันแต่ว่าช่วงนี้มิวก็สิอย่างที่บอกค่ะว่าสิไป มีแผนว่าสิไปเล่นโดมแน่ถ่ายคลิปเล็กๆน้อยๆนะคะอัปเดตหรือถ้าไม่ได้ไปไหนก็จะพยายาม โพสต์วิดีโอหรือไลฟ์สดให้พ่อๆแม่ๆ FC ได้ดูกันตลอดช่วงนี้ก็อย่าลืมเขามาให้กำลังใจน้องมิวหลายๆเด้อค่ะอย่าลืมเขามาปั่นวิวซอยกัน ขอบคุณนะคะ คืนนี้หมิวขออนุญาตอาบน้ำล้างหน้า อาบน้ำนอนนะคะ เพราะว่าขับรถมาเป็นระยะยาวแล้วนะคะ จั่งใดก็ขอบพระคุณหลายๆนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้า ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ